บทสาธยาย เรื่อง อัสสชิสูตร ภาคหนึ่ง สมาธิไม่ใช่สาระ ปัญญาต่างหากคือแก่นสาร ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสะ เถรวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอน้อมนำสู่อัสสชิสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่หกแห่งเถรวรรค แต่เนื่องจากพระสูตรนี้มีความยาว และมีเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่ง เราจะแบ่งการสาธยายออกเป็นสองภาค โดยในวันนี้จะเป็นภาคแรก ชื่อพระสูตรนี้ตั้งขึ้นตามชื่อของพระเถระผู้เป็นต้นเรื่อง นั่นคือท่านพระอัสสชิ ท่านคือหนึ่งในภิกษุปัญจวัคคีย์ผู้เป็นปฐมสาวก และเป็นพระอาจารย์ของท่านพระสารีบุตร นี่คือพระสูตรที่แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมศาสดาอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องราวของพระอรหันต์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อยามชรามาเยือน และถูกอาพาธเบียดเบียน ท่านก็เกิดความกังวลใจในการปฏิบัติขึ้นมา และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงเสด็จไปโปรด และทรงปรับแก้ความเข้าใจผิด อันละเอียดอ่อน เกี่ยวกับสมาธิและปัญญา เพื่อให้ท่านได้อยู่อย่างสงบในวาระสุดท้าย หัวใจของพระสูตรนี้คือ การชี้ให้เห็นว่า สมาธิไม่ใช่แก่นสารของพรหมจรรย์ และการรู้แจ้งในความเป็นอนิจจังของเวทนา คือทางสู่ความสงบเย็น เรื่องราวได้เกิดขึ้น ณ พระวิหารเวฬุวัน ใกล้พระนครราชคฤห์ หนึ่ง อาพาธและความกังวลของท่านพระอัสสชิ สมัยนั้น ท่านพระอัสสชิกำลังอาพาธหนัก ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ท่านจึงได้เรียกภิกษุผู้อุปถาก มาสั่งเสียให้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาค เพื่อทูลอาราธนาให้พระองค์เสด็จมาโปรดด้วยความอนุเคราะห์ พระผู้มีพระภาคก็ทรงรับอาราธนาโดยดุษณีภาพ สอง การสนทนาเพื่อไขความกังวลใจ เมื่อพระองค์เสด็จมาถึง และไต่ถามอาการอาพาธแล้ว ก็ได้ทรงตั้งคำถามเพื่อนำเข้าสู่ธรรมะ ดูกรออัสสชิ เธอไม่มีความรำคาญหรือเดือดร้อนใจอะไรบ้างหรือ ท่านอัสสชิกราบทูลว่า มีความรำคาญและความเดือดร้อนใจอยู่ไม่น้อยเลย พระเจ้าข้า ก็ตัวเธอเอง ไม่ติเตียนตนเองได้โดยศีลบ้างหรือ หามิได้พระเจ้าข้า ตัวข้าพระองค์จะติเตียนตนเองโดยศีลก็หามิได้ ดูกรออัสสชิ ถ้าเช่นนั้น เธอจะมีความรำคาญและเดือดร้อนใจอะไรอีกเล่า ณ จุดนี้เอง ที่ท่านพระอัสสชิ ได้เปิดเผยถึงความกังวลใจอันละเอียดอ่อนของท่าน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ครั้งก่อน ข้าพระองค์เคยระงับกายสังขาร คือลมหายใจ แล้วเข้าสมาบัติอยู่ แต่บัดนี้ ข้าพระองค์ย่อมไม่ได้ซึ่งสมาธินั้น เมื่อไม่ได้สมาธินั้น ข้าพระองค์จึงเกิดความคิดอย่างนี้ว่า เราไม่เสื่อมแล้วหรือหนอ สาม การปรับแก้ความเห็นเรื่องสมาธิ เมื่อทรงทราบถึงความยึดมั่นในสมาธิ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเพื่อปรับแก้ความเข้าใจให้ถูกต้อง ดูกรออัสสชิ สมณพราหมณ์ที่มีสมาธิเป็นสาระ มีสมาธิเป็นสามัญญะ เมื่อพวกเขาไม่ได้สมาธินั้น ย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายไม่เสื่อมแล้วหรือหนอ นี่คือการยอมรับว่า ความคิดเช่นนี้เกิดขึ้นได้กับผู้ที่ยึดมั่นในสมาธิ ดูกรออัสสชิ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง จากนั้น พระองค์ก็ได้ทรงนำท่านเข้าสู่บทพิจารณาแห่งไตรลักษณ์ เพื่อชักนำให้ท่านละความยึดมั่นในสมาธิ แล้วกลับมาสู่ฐานแห่งปัญญาอันเป็นแก่นสารที่แท้จริง พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายขยายความไว้ว่า ท่านพระอัสสชินั้น เมื่อยังแข็งแรง ท่านสามารถเข้าจตุตถฌาน เพื่อระงับซึ่งเวทนาที่เกิดจากอาพาธได้ แต่เมื่อชราภาพและอาพาธหนัก กำลังของสมาธิจึงถดถอย ท่านจึงเกิดความกังวลใจว่า ตนเองเสื่อมจากคุณธรรมแล้วหรือไม่ พระพุทธองค์จึงทรงชี้ให้เห็นว่า สมาธิไม่ใช่สาระ วิปัสสนามรรคผลต่างหากคือสาระ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรภาคนี้คือ หนึ่ง แม้พระอรหันต์ก็ยังอาพาธ เรื่องราวของท่านพระอัสสชิ คือเครื่องยืนยันว่าการบรรลุอรหัตผล เป็นการดับซึ่งกิเลสทางใจ แต่ไม่ได้ดับซึ่งวิบากกรรมทางกาย ตราบใดที่ยังทรงเบญจขันธ์อันเป็นผลของกรรมเก่าอยู่ ท่านก็ยังคงต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย ความชรา เช่นเดียวกับปุถุชน แต่สิ่งที่แตกต่างคือ จิตใจที่ไม่ทุกข์ร้อนไปกับอาการทางกายนั้น สอง สมาธิเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย พระสูตรนี้คือคำเตือนใจที่สำคัญที่สุดสำหรับนักปฏิบัติสายสมาธิ สมาธิหรือฌานสมาบัตินั้น เป็นคุณธรรมอันประเสริฐ เป็นบาทฐานของวิปัสสนา และเป็นเครื่องอยู่อันเป็นสุข แต่สมาธิโดยตัวมันเอง ยังคงเป็นสังคตธรรม คือเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สามารถเสื่อมได้ การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสมาธิ จึงอาจกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไม่ก้าวไปสู่ปัญญาเพื่อความหลุดพ้น สาระที่แท้จริงของพระศาสนาจึงอยู่ที่ วิปัสสนาปัญญาที่เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นโลกุตตรธรรมที่ไม่เสื่อม สาม ความเสื่อมที่น่ากลัวคือการเสื่อมจากปัญญา พระพุทธองค์ทรงปลอบโยนและชี้แนะท่านพระอัสสชิว่า การเสื่อมจากฌานสมาบัติอันเป็นโลกิยะ ไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวล แต่ความเสื่อมที่น่ากลัวอย่างแท้จริง คือการเสื่อมจากสัมมาทิฏฐิ คือการหลงลืมไปว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ตราบใดที่ปัญญาเห็นไตรลักษณ์ยังคงตั้งมั่น ตราบนั้น บุคคลนั้น ย่อมชื่อว่าไม่เสื่อมจากพระศาสนา ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาถึงยอดสุดแห่งธรรมเทศนา ที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ท่านพระอัสสชิ คืออุบายในการพิจารณาเวทนา เพื่อการดับเย็นในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร